คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมว
คุณเฟิร์นจะมาพร้อมกับเรื่องที่เกิดขึ้นตอนที่คุณเฟิร์นเป็นเด็กครับก็มีเหตุการณ์ระทึกขวัญเกิดขึ้นในหมู่บ้านทำให้ได้เจอกับเรื่องหลอนๆตามมาเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปประมาณสัก26ปีที่ผ่านมา คุณนายแผงไข่มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่4กับสายของคุณเฟิร์นกันเลยครับสวัสดีครับคุณเฟิร์น
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
โอ้เสียงดังฟังชัดมากเลยตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับเนี่ย
เฟิร์นอยู่ชลบุรีค่ะ
อยู่ที่จังหวัดชลบุรีอากาศที่นู่นเป็นไงครับเห็นวันนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีฝนตก
ค่ะ ตกที่พัทยาค่ะแต่ว่าตรงศรีราชาที่เฟิร์นอยู่เงียบอยู่เลยค่ะ
ยังไม่มา
ยังไม่มาค่ะยังไม่มา
และไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าก็ไม่รู้
ทำท่าเหมือนจะมาค่ะแต่ว่าเที่ยงคืนแล้วก็ยังไม่มานะคะ
<laughs> ได้แต่รอนะครับ
ได้แต่เรา
คุณเฟิร์นกับผมนี่เราคุยกันครั้งแรก
ค่ะ ครั้งแรกค่ะแต่ว่า สามีเฟิร์นพาพี่แจ็คขึ้นรถไปทำงานด้วยทุกวันค่ะ
หมายถึงว่า
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันบนรถ
ใช่ค่ะเปิดทุกวัน
เดี๋ยวนี้การฟังเรื่องผีมันกลายเป็นอยู่ในหลายช่วงเวลาของคนไปแล้วนะ ไปทำงานกลับจากทำงานทำกับข้าวอยู่บ้านก่อนนอนอาบน้ำฟังเรื่องผีกันเยอะมาก
ค่ะ
นะฮะแล้วปกติเนี่ยคุณเฟิร์นตัวของคุณเฟิร์นเนี่ยติดตามฟังสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
ส่วนใหญ่จะย้อนหลังค่ะก็จะฟังพร้อมกับแฟนเนี่ยแหละค่ะตอนที่
100%
100%นั่งรถไปด้วยกันแต่ว่าเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ฟังสดตอนที่เดินทางกลับมาจากต่างจังหวัด
ครับ ฟังสดกับย้อนหลังนี่ feel มันจะต่างกัน
ฟังสดหลอนกว่าค่ะพี่แจ๊ค
ใช่ไหมเพราะว่าเหตุการณ์ต่างๆมันเกิดขึ้นแบบบางทีมันก็เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะตอนนั้นนะเนาะ
ใช่ฟังสดหลอนกว่าค่ะ
มันดึก
ดึกด้วยมืดด้วย
บรรยากาศมันได้บรรยากาศมันได้ถูกต้อง นะครับมาว่ากันถึงเรื่องนี้กันดีกว่าเรื่องนี้ เหตุการณ์ย้อนกลับไปค่อนข้างที่จะนานครับประมาณสัก26ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
แต่คุณเฟิร์นยังจำเหตุการณ์ทั้งหมดได้ดี
จริงๆแล้วเรื่องเนี้ยไม่ได้
ครับ
เหตุการณ์เฟิร์นอยู่ในเหตุการณ์ค่ะ
ครับ
แต่ว่าไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเองโดยตรง
อ๋อโอเค
ใช่ค่ะ คือเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ หลังจากคุยกับทีมงานนะคะเฟิร์นก็กลับไปเรียบเรียงเรื่อง
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ไปคุยกับพ่อกับแม่กับน้าที่อยู่ในที่เกิดเหตุอยู่ในช่วงเวลานั้นนะคะที่เขาเล่าให้ฟังมา
อืม อืม ครับ
ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะเจอเหตุการณ์ที่หลากหลาย
ครับ
ในช่วงเวลาที่แตกต่างกัน
อืม
ก็เลยนำมา ประติดประต่อเรื่องก็คือเอามารวมประติดประต่อเรื่องนะคะแล้วก็
ครับ
เล่าให้คุณพ่อฟังอีกทีนึงเพื่อที่จะ
อืม
make sure ว่าเรื่องเนี้ยโอเคตามนี้ใช่ไหมพ่ออะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ก็เลยได้เรื่องเนี้ยค่ะมาเล่าให้ฟัง
โอ้น่าสนใจครับชื่อเรื่องคุณนายแผงไข่ เป็นยังไงครับเรื่องนี้คุณเฟิร์น
ค่ะ เฟิร์นขออนุญาตเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเลยแล้วกันนะคะ
ได้ครับ
เรื่องนี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อตอนที่เฟิร์นอายุ11ขวบค่ะ
ครับ
ก็ เป็นประสบการณ์ที่อย่างที่บอกว่าไม่ได้เกิดโดยตรงกับตัวเองนะคะเป็นเรื่องที่ คุยกับคุณพ่อคุณแม่ป้าๆน้าๆ
อืม
ที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นนะคะแต่เป็นช่วงเวลาที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตเฟิร์นเลยค่ะพี่แจ๊ค
อืม
คือเรื่องนี้ทำให้เด็กคนนึงอะค่ะไม่กล้านอนคนเดียวเป็นสิบสิบปีเลย
ครับ
ก็ขอเท้าความก่อนนะคะคือครอบครัวของเฟิร์นเนี่ยค่ะเป็นครอบครัวที่ทำงานในโรงพยาบาลค่ะซึ่งในโรงพยาบาลเนี่ยค่ะเขาก็จะมีบ้านพักให้เจ้าหน้าที่เนี่ยได้พักด้วย
อืม
อาศัยอยู่ในโรงพยาบาลซึ่งมันก็จะเป็นเหมือนเป็นห้องนึงที่นอนรวมๆกันนะคะ
ครับ
จนไปเฟิร์นเริ่มโตนะคะเริ่มเป็นสาวและอายุ11ขวบอะไรเงี้ยแล้วก็อยากมีห้องเป็นของตัวเอง
ครับ
พ่อก็เลยตัดสินใจค่ะที่จะ ปลูกบ้านค่ะปลูกบ้านบนที่ดินที่คุณยายยกให้แม่นะคะ
อืมอืม
ช่วงเวลานั้นเนี่ยเฟิร์นดีใจมากเลยเพราะว่าพอบ้านเสร็จแล้วเนี่ยความฝันของเด็กคนนึงที่จะมีห้องส่วนตัวเป็นของตัวเองเนี่ยก็มีสักทีแล้วก็ ช่วงเวลานั้นก็คือเราก็ย้ายมาอยู่ในบ้านใหม่ของเราค่ะ
ครับ
ก็ได้มีห้องส่วนตัวของตัวเองได้เพียงสัปดาห์เดียวค่ะพี่แจ๊ค ก็มีอันต้องลงไปนอนกับพ่อแม่เนี่ยยาวๆเป็น10 ปีจนเข้ามหาลัยเลย
อืม อืม
เรื่องนี้ค่ะก็คือในหมู่บ้านเนี่ยนะคะจะเป็นหมู่บ้านที่เป็นญาติๆกันซะส่วนใหญ่ค่ะทุกคนรู้จักมักคุ้นคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีค่ะ
ครับ
ลักษณะหมู่บ้านของเฟิร์นเนี่ยจะเป็นกึ่งเมืองกึ่งชนบทนะคะ
ครับ
ชุมชนของเราเนี่ยค่ะก็ ถ้าลองหลับตาและจินตนาการดูนะคะตรงหัวโค้งเนี่ย หัวโค้งที่เลี้ยวเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยค่ะหัวโค้งเลยเนี่ยจะเป็นบ้านของโรงคัดไข่
อืม
โรงคัดไข่ในที่นี้ก็คือก็จะมีไข่จากชาวบ้านเอามาขายค่ะ
ครับ
แล้วก็ที่เนี่ยจะเป็นที่คัดไข่ให้เป็นไข่เบอร์0เบอร์1 ใส่แผง
อาครับครับ
แล้วก็ส่งขาย
อืม
ที่ตลาดก็จะมีคนมารับไปอะไรเงี้ยก็คือค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว
ครับ
ซึ่งบ้านโรงคัดไข่เนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับพ่อกับแม่เฟิร์นเลยค่ะ น้าหมึกเนี่ยเป็นเพื่อนกับพ่อค่ะก็คือกับพ่อกับแม่เพราะว่าทำงานที่โรงพยาบาลเหมือนกัน
อืม ครับ
ส่วนน้าน้อยภรรยาน้าหมึกเนี่ยค่ะแกทำโรงคัดไข่ ก็คือเป็นคุณนายที่แบบอยู่ในโรงคัดไข่นะคะจะรับซื้อไข่ไก่มาแล้วก็คัดส่งขายต่างๆนะคะ
อืม
ซึ่ง หลังบ้านโรงคัดไข่เนี่ยค่ะก็จะเป็นป่ากกค่ะพี่แจ๊คเป็นป่ากก
ครับ
ถัดมานะคะเลี้ยวโค้งมาก็จะเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านแล้วก็ถัดมาอีกนิดนึงค่ะไม่ไกลกันมากเลยก็จะเป็นโรงน้ำแข็ง
อืม
ก็จะเป็นโรงน้ำแข็งนะคะที่เยื้องกันมาอีกนิดหน่อย
ครับ
แล้วก็เลี้ยวโค้งเป็นตัว S ค่ะถัดไปอีกนิดนึงก็จะเป็นสะพานข้ามคลองไป
อืม
มีอยู่วันหนึ่งค่ะเป็นช่วงที่เฟิร์นเลิกเรียนค่ะประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งค่ะวันนั้นน่ะจำได้ดีเลยเพราะว่าพ่อมารับที่โรงเรียนตามปกติเลยค่ะ
อืม
แต่ว่ามันมีเหตุการณ์ที่ไม่ปกติเกิดขึ้นค่ะก็คือ ตอนที่เรากำลังขับรถที่จะเลี้ยวโค้งเข้าหมู่บ้านเนี่ย
ครับ
หน้าบ้านโรงคัดไข่ของน้ำหมึกเนี่ยค่ะ มีคนมุงอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะพี่แจ๊ค
อืม
มีรถตำรวจมีเสียงพูดคุยซุบซิบมีนักข่าวด้วย
ครับ
พ่อค่ะเขาก็ขับรถเลยไปเพื่อเข้าบ้านค่ะ
อืม
ก็คือพาเฟิร์นเข้าบ้านไปอาบน้ำทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเฟิร์นก็เลยถามพ่อว่าพ่อบ้านยายจิ๋วเนี่ยเขาเกิดอะไรขึ้นกันหรอ
ครับ อืม
ยายจิ๋วนี่ก็คือแม่ของน้ำหมึกนะคะ แบบคนมุงเพียบเลยพ่อบอกไม่ต้องมายุ่งหรอกทำการบ้านไปมันไม่ใช่เรื่องของเด็ก
ครับ
ไม่ต้องยุ่งไม่ต้องสนใจ
ครับ
พอประมาณ 5 โมงเย็นค่ะพ่อก็ บอกว่าจะออกไปรับแม่จะไปด้วยกันไหม แต่ด้วยความที่เราอะคือห้องใหม่ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยบอกว่าไม่ไปเดี๋ยวจะแบบจัดห้องจะทำการบ้านจะอะไรพ่อไปเลยหนูอยู่ได้
อืม ครับ
หนูอยู่คนเดียวได้ พอเริ่มค่ำค่ะพอเริ่มค่ำ หมาเนี่ยค่ะมันเริ่มหอนค่ะ
อืม
คือหอนรับกันตั้งแต่หัวโค้งมาเลยค่ะ มาจนถึงโค้งสะพานข้ามคลองเลยค่ะคือเสียงเนี่ยหอนรับกันแบบ จนถึงโค้งสะพานเลยหอนต่อเนื่องไม่หยุดเลยค่ะ
อืมอืม
ซึ่ง 3 ทุ่มก็แล้วพ่อแม่ก็ยังไม่กลับมาสักที
ครับ
ทีนี้เฟิร์นก็เริ่มกลัวแล้วค่ะพี่แจ๊คเฟิร์นก็เลยวิ่งลงบันไดบ้านมาเปิดไฟเปิดทีวีเสียงดังๆเพื่อที่จะแบบกลบความกลัวของตัวเอง
อืม
จนเวลาประมาณ 4 ทุ่มค่ะแม่กับพ่อเนี่ยก็กลับมาเขาก็ไล่ให้ไปนอนค่ะเพราะว่ามันดึกแล้วนะเดี๋ยวต้องไปโรงเรียนอะไรเงี้ยแต่หมาเจ้ากรรมเนี่ยค่ะมันก็ยังหอนไม่หยุดเลย
ครับ อืม
มันยังคงหอนต่อเนื่องตั้งแต่หัวค่ำจนถึง 4 ทุ่ม
ครับ
ด้วยความเป็นเด็กค่ะเราก็กลัว ทนไม่ไหวเลยหอบผ้าห่มหอบหมอนลงมานอนกับพ่อกับแม่
อืม
อันนี้คือส่วนที่เป็นสิ่งที่เฟิร์นจำได้ในตอนนั้นนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งส่วนอีกส่วนหนึ่งที่เฟิร์นกำลังจะเล่าต่อไปนี้ค่ะเป็นส่วนที่ผู้ใหญ่เนี่ย เล่าให้ฟังและปะติดปะต่อเรื่องมา
อืม
น้าๆป้าๆที่อยู่ตรงนั้นนะคะเขาเล่าให้ฟังว่า คือตอนเช้าที่เราตื่นมาหลังจากกลับไปโรงเรียนเสร็จเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลับมาบ้านเสร็จเนี่ยชาวบ้านเขาก็จับกลุ่มกันค่ะพูดคุยกันเรื่องนี้
ครับ
แม่เนี่ยก็คือยืนคุยกับทุกคน ความว่าเมื่อวานเนี้ยค่ะ มีคนไปซื้อไข่ที่ร้านของน้าน้อยอะนะคะ
อืม เออ
แล้วก็ เขาก็ตะโกนเรียกซื้อไข่เออยายน้อยยายน้อย ซื้อไข่หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อาอา
ซึ่งเรียกใครอ่ะก็ไม่เห็นมีใครตอบเลยค่ะคือเป็นเงียบไปหมดเลย
ครับ ครับ
ไม่มีใครอยู่เลยสักคนแกก็เลยชะโงกหน้าค่ะไปเรียกในบ้าน
อืม
คือบ้านของที่เป็นที่คัดไข่อะค่ะเป็นห้องคัดไข่อะ จะเป็นบ้านเป็นห้องโล่งๆนะคะแล้วก็มีเหมือนกับ ประตูที่เป็นเหมือนสังกะสีที่รูดเปิดปิดอะค่ะ
อืม
ซึ่งมันก็ยังเปิดอยู่แล้วติดกันน่ะก็คือเป็นบ้านของน้าหมึกกับน้าน้อยที่เขาอาศัยอยู่กัน
ครับ ครับ
หลังบ้านของน้าหมึกกับน้าน้อยเนี่ย พ่วงกันเหมือนกับเป็นช่องให้เดินผ่านกันได้ค่ะ
อา
ก็จะเป็นบ้านยายจิ๋วแล้วก็มีที่พักคนงานอยู่ 2-3 ห้อง
ครับ
ทีนี้นะที่เขาไปซื้อไข่อะค่ะเขาก็ตะโกนเรียกไม่มีใครตอบกลับมาเลย
อืม
ซึ่งแกก็เอ๊ะปกติเนี่ย เวลาประมาณบ่าย 3 โมง 4 โมงเนี่ย ตามนิสัยเลยเนี่ยน้าน้อยแกจะนั่งนับเงินอยู่ในบ้านค่ะพี่แจ๊ค
ครับครับ
ทีนี้คุณป้าแกก็เลยชะโงกหน้าไปเรียกในบ้านเพราะรู้สึกว่าน่าจะอยู่ในบ้านแหละอาจจะทำอะไรอยู่หรือเข้าห้องน้ำก็ได้
อืมอืมอืม
แกก็เลยชะโงกหน้าค่ะไปเรียกน้าน้อยน้อยเอ้ยน้อยเอ้ยซื้อไข่หน่อย
ครับ
ปรากฏว่าแกเห็นกองเลือดค่ะที่กองอยู่ที่พื้นแล้วก็เป็นรอยเลือดอะค่ะ
อืม ครับ
ลากเป็นทางยาวเข้าไปในห้องนอน
อุ๊ย
ด้วยอารมณ์ความตกใจค่ะแกก็เลยโทรไปเรียกตำรวจให้มาช่วยดู
ครับ
เมื่อตำรวจมาถึงอะค่ะก็พบศพน้าน้อยถูกมัด แอบซ่อนไว้ในห้องนอนค่ะ
อืม
สภาพศพก็คือเกิดการต่อสู้กันมีการทุบตีบริเวณใบหน้านะคะ
โอ้โฮ
แล้วก็ถูกมีดปลายแหลมอะค่ะแทงเข้าที่ใต้ราวนมเสียชีวิต
ฆาตกรรม
เป็นฆาตกรรมค่ะ
เออ
ตำรวจลงความเห็นค่ะว่าน่าจะเป็นการฆ่าชิงทรัพย์
อา
เพราะว่าเนื่องจากน้าน้อยเนี่ยแกเป็นคนชอบใส่ทองมากเลยนะคะ
ครับอืมๆ
ทั้งคอทั้งแขนรวมๆกันเป็น10 บาทเลย
โอ้โฮ
ก็คือหายไปทั้งหมดแล้วก็เงินในเก๊ะเงินนะคะก็หายไปทั้งหมดด้วย
ครับ อืมๆ
ทีนี้ตำรวจอะค่ะก็เริ่มสืบสวนคนในละแวกบ้านเลยค่ะ ซึ่งมีป้าท่านหนึ่งอะค่ะที่อยู่ในละแวกบ้านก็บอกว่าก็ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันอยู่นะ
ครับ
แต่ว่าเสียงตัดน้ำแข็งจากโรงน้ำแข็งอะมันดัง
อืม
ฟังไม่รู้เรื่องแกก็เลยคิดว่าผัวเมียเขาทะเลาะกันอ่ะก็ไม่ได้สนใจอะไร
ครับ
ในตอนแรกอะค่ะตำรวจสงสัยว่าเป็นการพลั้งมือฆาตกรรมจากสามีหรือเปล่าเพราะชาวบ้านให้การว่าได้ยินเสียงทะเลาะกันใช่ไหมคะ
อืมๆ
แต่ตอนเกิดเหตุเนี่ยตัวน้ำหมึกเองก็ยังทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลยังขับรถรับส่งคนไข้ปกติมีหลักฐานพยานชัดเจน
ครับ ครับ
แล้วก็ตำรวจเนี่ยค่ะก็เลยพุ่งเป้าไปที่ลูกจ้างชาวกัมพูชาที่ลากลับบ้านในช่วงเวลานั้น
อืม
ก็คือลูกจ้างอะค่ะขอลากลับบ้านในช่วงเช้า
ครับ
แล้วบ่ายวันนั้นนะคะป้าที่มาซื้อไข่อะก็พบศพน้าน้อย
อืม
ตำรวจก็เลย พุ่งเป้าไปที่ ลูกจ้างคนนี้
อืม
ก็ติดตามไปจับตัวลูกจ้างคนนี้มาจนได้ค่ะ
อืม
ซึ่งเขาเองเนี่ยก็ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลยค่ะ
ครับ
ตำรวจก็เลยทำการฝากขังเอาไว้ก่อน ในงานศพน้าน้อยคืนแรกอะค่ะ ซึ่งเป็นวันที่3แล้วนะคะของการเสียชีวิต
ครับ
เพราะว่าคือต้องนำศพไปชันสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจที่กรุงเทพ
อืม
กว่าจะนำร่างกลับมาได้ทำพิธีเนี่ยก็ ล่วงเลยไปแล้วเป็นวันที่3ของการเสียชีวิตแล้ว
อืมอืม
น้ำหมึกเองอะค่ะแกก็เสียใจมากคือนอนไม่หลับมีสภาพอิดโรยแล้วก็เหน็ดเหนื่อย
ครับ
หลังจากที่สวดศพคืนแรกอะค่ะแม่กับญาติๆของน้ำหมึกเนี่ยก็เลยให้น้ำหมึกกลับไปอาบน้ำนอนพักผ่อนงีบที่บ้านสบายๆแล้วก็ ตื่นมาแล้วก็ค่อยมาที่วัดแล้วกัน
ครับ
เดี๋ยวญาติๆเดี๋ยวแม่ๆเนี่ยจะดูแลให้
อืม
นะคะ
อืม
น้ำหมึกแกก็เลยกลับไปนอนพักที่บ้านค่ะ ในขณะที่แกกำลังนอนหลับอยู่อะค่ะแกได้ยินเสียงเหมือนคนทุบประตูที่เป็นเหล็กม้วนๆที่ประตูลากลงมาค่ะ
ครับ
แกก็เลยลืมตาขึ้นมาค่ะ แกก็เห็นน้าน้อยค่ะ
อืม
ในสภาพที่โชกไปด้วยเลือดเลยนะคะ
อืม
คลานอยู่ที่พื้นค่ะ
ครับ
ร้องคือร้องในลำคอ แบบคนสำลักเลือดอะค่ะ
อา
แล้วก็ชี้มือออกไปที่ถนนหน้าบ้าน
เออ
แล้วก็เอามือค่ะทุบประตูคึ่ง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 
เออ
น้ำหมึกค่ะแกสะดุ้งสุดตัวขึ้นมาเลยซึ่งที่แกในขณะที่แกเล่าให้ฟังให้ทุกคนในงานศพฟังค่ะแกบอกว่าแกไม่รู้เลยว่าแกตื่นอยู่หรือแกฝันอยู่ในตอนนั้น
ครับ ครับ
คือมันกึ่งหลับกึ่งตื่นแต่ความรู้สึกอ่ะมันสมจริงมากน่ากลัวมาก
อืม อืม
น้ำหมึกกลับไปที่วัดค่ะเพื่อเตรียมสวดคืนที่2
ครับ
ซึ่งตามต่างจังหวัดอะค่ะก็ เวลามีงานบุญงานศพหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะ
อืม
มารวมตัวกันใช่ไหมคะแล้วก็ช่วยกันทำกับข้าว
อืม
เลี้ยงพระเลี้ยงแขกอะไรอย่างนี้ ทุกคนก็คุยกันค่ะถึงการตายของน้าน้อยค่ะ
ครับ
แล้วก็มีคุณน้าท่านหนึ่งค่ะเขาพูดขึ้นมาว่าเนี่ย วันที่น้อยมันตายเนี่ยมันถูกฆ่าตายเนี่ย
อืม
ฉันเนี่ยล้างจานอยู่หลังบ้าน
อืม
แต่ว่าฉันเห็นเด็กนักเรียนเนี่ยใส่ชุดนักเรียนเดิน3คนเนี่ยเดินลัดเลาะป่ากกมา
ครับ
ตรงหลังบ้านยายน้อยนะ
ครับ
แต่ว่าฉันก็ไม่ได้สนใจอะไรก็คิดว่าเด็กอ่ะมันคงมาแบบ เล่นซนทำอะไรซนกันหาเรื่องทำอะไรแผลงๆตามภาษา
อืมอืม
ในช่วงเวลานั้น เขาก็คุยกัน แล้วก็คุยกันถึงเรื่องของคนงานกัมพูชาที่แบบโอ้มันกล้าฆ่าเจ้านายมันได้ยังไงโหดเหี้ยมเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อืม อืมอืม
สภาพศพนี่ก็คือแบบค่อนข้างจะเละนิดนึงอะนะคะเพราะว่าโดนทั้งทุบโดนทั้งแทง
อืม ครับ
เช้าหลังจากการสวดศพน้าน้อยในคืนที่2นะคะ ก็คือคืนแรกที่สวดอภิธรรมจบไป
อืม
นะคะน้าหมึกเห็นน้าน้อย คืนที่สองอะค่ะเช้ามืดคืนที่สองเนี่ยหลังจากสวดพระอภิธรรมไปแล้วอะค่ะ
ครับ
บ้านตรงข้ามของน้าหมึกกับน้าน้อยเนี่ยพบศพเด็กวัยรุ่นค่ะพี่แจ๊ค
อืม
ผูกคอตายอยู่
อืม
ที่บ้านตรงกันข้าม
อืมอืม
ผูกคอเสียชีวิตที่ขื่อ ที่เป็นชายคาและมีโต๊ะนั่งเล่นนะคะต่างจังหวัด
ครับ ครับ
เป็นชายคา
อา
คาดว่า ฆ่าตัวตายตอนดึกในคืนนั้น
เออ
ใกล้ๆศพอะค่ะพบเงินนะคะที่เป็นแบงค์ย่อยๆแบงค์20แบงค์100อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เต็มไปหมดเลย
ครับ
อยู่เป็นหมื่นเลยนะคะแล้วก็บางใบก็เปื้อนเลือดด้วย
โอ้โฮ โอ้โฮ
แล้วก็พบทองรูปพรรณด้วยนะคะ
นั่นไง
ซึ่งบนขื่อที่ผูกคอตายอะค่ะพบมีดปลายแหลมเหน็บอยู่
อา
บนนั้น
ครับ
และช่วงเย็นวันนั้นนะคะก็มีเด็กอีกหนึ่งคนค่ะมาพบตำรวจด้วยอาการตื่นกลัวค่ะร้องไห้ไม่หยุด ว่า อย่าฆ่าผมอย่าฆ่าผมผมผิดไปแล้ว
อืม อืม
คือไม่มีสติเลย ตำรวจอะค่ะก็ทำการสืบสวนสอบสวนค่ะ ก็คือสอบสวนคุณยายที่อยู่กับเด็กบ้านที่ผูกคอตายหนึ่งคนกับเด็กที่มาที่นี่นะคะ
ครับ ครับ ครับ
คุณยายเล่าว่า กลางดึกคืนนั้นนะคะในวันสวดพระอภิธรรมคืนที่สองเนี่ย เด็กเนี่ยค่ะมีอาการ ตื่นกลัวตื่นตระหนกขึ้นมาแล้วร้องไห้โวยวายตอนกลางดึกค่ะพี่แจ๊ค
อืม
นั่งกอดเข่าโยกตัวไปมาค่ะร้องไห้สะอึกสะอื้นแล้วก็พูดแต่ว่าผมขอโทษผมกลัวแล้ว ยายเนี่ยเขาก็พยายามเข้าไปปลอบค่ะเด็กก็ปัดมือออกเหมือนแบบเสียสติไปแล้วอะค่ะ
อืม ครับ
แล้วยายแล้วก็ไล่ยายอะค่ะบอกว่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาออกไปออกไป ยายก็ ยืนดูท่าทีอยู่พักนึงค่ะจนเด็กเนี่ยมีอาการสงบลง
อืม ครับ
ยายเขาก็เลย เนื่องจากพอเด็กสงบลงเรียบร้อยยายก็คิดว่าไม่มีอะไรละ
อืม
น่าจะฝันร้ายหรือมีอะไรทีนี้พอมันใกล้รุ่งเช้าค่ะยายเขาก็เลยเดินเข้าไปในครัวเพื่อที่จะทำกับข้าวเอามาใส่บาตรตอนเช้านะคะ
ครับ
พอเตรียมกับข้าวเตรียมสำรับเพื่อที่จะมาใส่บาตรตอนเช้าเนี่ยก็พบหลานตัวเองผูกคอตายไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
แล้วก็คืออย่างที่บอกค่ะตำรวจก็มีเด็กอีกคนนึงอะค่ะมาพบตำรวจด้วยอาการตื่นกลัวร้องไห้ไม่หยุดพ่อแม่ก็พามานะคะ
อืม
พูดอยู่พร่ำเพ้ออยู่ว่าอย่าฆ่าผมอย่าฆ่าผมผมผิดไปแล้ว
ครับ
คือกว่าจะมีสติสงบคุยกันได้ค่ะก็ใช้เวลาพักใหญ่เลยทีเดียวค่ะที่เด็กคนนี้
อืม
จะยอมให้การกับตำรวจ
อืม
เขาให้การว่า เพื่อนเขาอะ ที่ผูกคอตายไปอะค่ะ ทำงานพิเศษค่ะรับจ้างคัดไข่ในช่วงวันหยุดค่ะ
ครับ
ซึ่งเด็กคนนี้เขารู้พฤติกรรมของเจ้าของบ้านเป็นอย่างดีเลยค่ะ
อา
เพราะว่าอยู่บ้านตรงข้ามกัน
ครับ
และเพื่อนคนเนี้ยก็มาเล่าให้เขาฟังว่าบ้านเนี้ยมีเงินนะ
อืม
มีทองด้วย
อืม
แล้วแถวเนี้ยมันก็เสียงดังเพราะว่ามันมีโรงน้ำแข็งอยู่ข้าง
อืม
ๆแล้วก็รู้มาว่าคนงานกัมพูชาเนี่ยค่ะ
อืม
กำลังจะลากลับบ้านในวันนี้
อืมอืม
ด้วยความที่เป็นเด็กโลภด้วยค่ะแล้วก็คึกคะนอง
ครับ
ติดเกมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็เลยชวนกันค่ะลัดป่ากกหลังบ้านมาเพื่อที่ตั้งใจจะมาขโมยเงินของบ้าน
อ่า ครับ
ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่านะคะแต่ว่าตั้งใจว่าแบบจะมาขโมยเงินแต่ทีนี้บังเอิญว่าเห็นน้าน้อยเนี่ยอยู่คนเดียวในบ้านค่ะแล้วก็นอนหลับอยู่
อ่า ครับ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าแกใส่สร้อยทองเต็มตัวไปหมดเลยใช่ไหมคะ
อืมอืม
ตั้งใจว่าจะถอดทองเนี่ยเอาไปขาย
ครับ
แล้วก็เลยจะขโมยทองไปด้วยเพราะว่าเป็นเด็กผู้ชายที่มากัน3คน
อ่า
แต่ว่าน้าน้อยเนี่ยแกดันตื่นซะก่อนค่ะ
ครับ
ก็เลยตกใจค่ะร่วมมือกันทำร้ายและเพื่อนที่ถูกคอตายอะค่ะที่อยู่บ้านตรงข้ามกันเนี่ย
อืม
ก็ใช้มีดอะค่ะปอกผลไม้ที่วางอยู่ตรงนั้นนะคะที่แกเอามาปอกมะม่วงเนี่ย
อ๋ออ่าอ่าอ่า ครับ
แทงเข้าไปที่ใต้ราวนมแกนิ่ง
อ๋ออ๋อไม่ต้องระบุขนาดนั้นอืมอืมอืมเดี๋ยว YouTube แบน
ทีเนี้ยค่ะเขาก็เลยปลดทองปลดทรัพย์แล้วก็
อ่าอ่า ครับ
ทำการใช้เชือกมัดอำพรางศพไปซ่อนไว้ในห้องนอน
อืมอืมอืม
แล้วก็หนีกันออกไปทางป่ากกค่ะ
ครับครับ
ค่ะที่เขามายอมมอบตัวเนี่ยเพราะว่า
อืม
น้าน้อยมาเข้าฝันเขาทุกคืนเลยค่ะว่าจะมาเอาของคืน
ครับ ครับ
สภาพโชกเลือดน่ากลัวมาก
อ่า
แล้วเพื่อนอีกคนนึงอะค่ะก็เกิดอาการหวาดกลัวเหมือนกันเพราะว่าฝันเหมือนกัน
อ่า
ก็เลยพยายามจะเอาทองที่ขโมยมาเนี่ยไปขายค่ะ
อ่า
ระหว่างทางที่กำลังจะเอาทองไปขายเนี่ยเจอคนเมายาค่ะชิงทรัพย์ แล้วก็โดนแทงอาการสาหัส
อืม ครับ
และเมื่อตอนสายของวันนี้ค่ะที่เขามามอบตัวเนี่ย เพื่อนเขาอะค่ะก็เสียชีวิต
อืม
เขาก็เลยมามอบตัวเพราะว่าเขาไม่อยากตาย
ครับ
เขากลัวเขาไม่อยากตายในขณะที่เด็กคนนี้ค่ะกำลังเหมือนกับให้การรับสารภาพอะค่ะเขาก็มือสั่นนะคะละล่ำละลักแล้วก็ล้วงเงินที่เป็นแบงค์ย่อยที่เปื้อนเลือดอะ
อืม อืม ครับ
ออกมาจากกระเป๋าเนี่ยวางกองไว้บนโต๊ะคืนให้ตำรวจ
อืมอืมอืม
ชาวบ้านนะคะเขาก็เลยพูดกันว่าคือน้าน้อยเนี่ยเฮี้ยนหนักมาก
ครับ
คือฆาตกรเนี่ย คือแบบเหมือนแบบไปเข้าฝันไปจัดการกับฆาตกรมาซึ่งแกคงไม่ยอมเพราะว่า
อืม
แกก็มาทวงของแกคืนนะคะ
ครับ
ซึ่งตั้งแต่วันที่พบศพวันแรกอะค่ะจนถึง วันที่เผาศพอะค่ะ
อืม
หมาค่ะก็หอนแบบเนี้ยทุกคืนเลยค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืม
ใช่อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น
ครับ อืม
ตอนนั้นค่ะ
คือต้องบอกว่า ไม่มีใครหนี เวรกรรมตัวเองพ้นจริงๆเนาะ เห็นไหม
ค่ะ
คือกะจะแบบโบ้ยความผิดให้คนอื่น คือแน่นอนว่า ตำรวจหรือว่าชาวบ้านเนี่ยจะต้อง มุ่งความผิดไปที่ลูกจ้าง ที่เป็น
ลูกจ้างชาวกัมพูชา
เพื่อนชาวต่างด้าว
ใช่ค่ะใช่
ชาวต่างด้าวที่เขา บังเอิญลากลับวันนั้นพอดีแล้วก็สบโอกาสที่ทั้งสามคนเนี้ยเห็นว่าเฮ้ยน่าจะเป็นช่องทางในการที่จะไปกระทำผิด ผลสุดท้ายเนี่ยก็หนีเวรกรรมตัวเองไม่พ้นเห็นไหม ไม่รู้เหมือนกันว่าโดนเล่นงาน หนักขนาดไหนอันนี้เราก็ไม่อาจจะทราบได้แต่จาก
ค่ะ
ฟังเรื่องทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะหนักเอาการพอสมควรเหมือนกัน นะครับแล้วก็เรื่องของ เด็กที่อาจจะ คิดเองคิดว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันน่าจะเป็นทางลัด คิดน้อย เด็กจะชอบใช้คำว่าติดเกมนู่นนี่นั่นจริงๆแล้วมันก็ไม่เกี่ยวอะเนาะเอาจริงๆถ้าพูดกันตรงๆว่าอย่าไปโทษเกมอย่าไปโทษสิ่งของที่มันอยู่รอบๆตัวเลย
ค่ะ
มันอยู่ที่จิตใจของคนคนนั้นเอง มันอยู่ที่การ อบรมบ่มนิสัยมาว่า มีใครคอยบอกคอยชี้แนะคอยสั่งสอนเขาหรือเปล่า ผลสุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นไปตามเรื่องที่ตัวของคุณเฟิร์นเล่าฟังแล้วก็แบบ ด้วยความที่เราเป็นเด็กนะตอนนั้นเนี่ยผู้ใหญ่เขาไม่อยากเล่าให้ฟังทั้งหมดหรอกครับถูกไหม
ใช่ค่ะใช่ก็ไม่ได้เล่าทั้งหมดค่ะ
เด็กจะรู้แค่ประมาณหนึ่งว่ามันน่าจะมีอะไรเกิดขึ้นแต่ผู้ใหญ่คงจะไม่ลง detail รายละเอียดแน่นอนว่าเฮ้ยเนี่ยมีฆ่ากันตายมันเป็นตรงนั้นตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้คงไม่ค่อยมีหรอกทั้งหมดเลยเอามาประติดประต่อเรื่องตอนที่คุณเฟิร์นเนี่ยโตละ แล้วก็จะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังเพื่อ ให้เป็นอุทาหรณ์เพื่อให้เป็นคติเตือนใจสอนใจ ว่าคนเรามันหนีความผิดตัวเองไม่พ้น
ใช่ค่ะ
นะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ติดเกมนะเอาจริงๆผมว่าหลายคนก็ติดเกม แต่
เฟิร์นเองก็ติดเหมือนกันค่ะ
ไอ้เนยนี่ก็ติดเกมช่วงนี้ติดเกมเนี่ยไอ้เนยลูกนัดนี่เป็นแก๊งเลยติดเกมแต่ทั้งหมดเลยครับผมว่าการติดเกมมันไม่ใช่เหตุผลของการกระทำผิดอ่ะ
ใช่ค่ะใช่
บางคนส่วนมากบอกเพราะติดเกมไม่มีตังค์ไปเติมเกมก็ต้องไปทำผิดผมว่ามันโยงกันแบบแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ทั้งหมดเลยมันอยู่ที่คน เนาะ
ใช่ค่ะน่าจะเป็นความแบบ
เออ
คึกคะนองแล้วก็
อืม
เหมือน
อืม
รู้เท่าไม่ถึงการ
อืม
ในตอนนั้นอาจจะไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำแต่ด้วยความที่
ใช่ คิดน้อย
น้าน้อยแกตื่นมาพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบตกใจกลัวก็เลยพลั้งมือทำร้ายจนถึงแก่ชีวิตไปค่ะ
ใช่ใช่ อืม อืมนะครับโอเคอย่างน้อยเราได้ฟังเรื่องนี้เราได้รู้นะคุณผู้ชมผู้ฟังครับว่าเรื่องของ ใครก็แล้วแต่ที่อยู่รอบๆตัว แม้กระทั่งญาติเองไว้ใจไม่ได้เลยนะ ยิ่งโชว์ใส่ทองเยอะเท่าไหร่เอาเงินออกมานับอยู่ที่บ้านเนี่ยใส่ทองแบบเต็มตัวแล้วเป็นผู้หญิงคนเดียวอันตรายนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อน แม้กระทั่งออกไปเดินข้างนอกตามท้องถนนน่ะใส่ทองเส้นโตๆใส่แหวนใส่อะไรใส่ อันตรายนะครับนั่นคือสายล่อฟ้าอย่างดี เพราะว่าคนที่เขาจ้องจะกระทำผิดเนี่ยเอาจริงๆเราก็ต้องยอมรับว่าทุกวันนี้เยอะจริงๆเราเห็นข่าวทุกวันปล้นจี้ฆ่ากันแบบแทบไม่เว้นแต่ละวัน น่ากลัวมาก
ค่ะ
นะครับฟังไว้ผมว่ามีก็เก็บไว้ไม่ต้องออกมาใส่โชว์อะไรเยอะมากมายคุณผู้ชมผู้ฟังอันตรายจริงๆอันตรายจริงๆนะครับ โอเคคุณเฟิร์นขอบคุณมากๆนะที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะ
ค่ะ
นะฮะและอยากจะบอกว่าเรียบเรียงเรื่องมาดีเล่าดีมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเช่นกันครับคุณเฟิร์น
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่า ถูกใจคน รู้ใจแมว